เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกนะคะประจำวันเสาร์ที่ 21 มกราคม 2555 กับวันนี้พบกับดิฉันค่ะจิตดีศรีดีนะคะ เริ่มต้นกันอย่างเป็นทางการแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเทศกาลตรุษจีนโดยในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันจ่ายค่ะทำให้บรรยากาศการซื้อขายในย่านการค้าสำคัญสำคัญทั่วประเทศนั้นเป็นไปอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะที่เยาวราชนะซึ่งก็มีคนไทยเชื้อสายจีนค่ะพักอาศัยอยู่มากที่สุดเราจะไปติดตามบรรยากาศที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนี้ที่เยาวราชกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณอโนไทยสกุลทองค่ะ
สำหรับในช่วงเทศกาลตรุษจีนแห่งนี้นะคะ เราก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่บริเวณย่านเยาวราชนะคะ ซึ่งบริเวณแห่งนี้นั้น ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครหรือในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ ที่จะมีคนไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากนะคะ ที่จะมาทำการจับจ่ายใช้สอย และก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองไทยนะคะ ที่บ่งบอกถึงคนไทยเชื้อสายจีนที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลตรุษจีนกันค่ะ เทศกาลตรุษจีน ถือเป็นเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ของคนจีน ซึ่งจะมีการทำการไหว้เจ้า เพื่อเป็นการสักการะเทพเจ้า และไหว้บรรพบุรุษ ทั้งนี้จะมีการใช้ของเพื่อการเซ่นไหว้ต่างๆ มากมาย อาทิ หมู เป็ด ไก่ ขนมต่างๆ ผลไม้ รวมไปถึงชุดเซ่นไหว้กระดาษเงินกระดาษทองต่างๆ ซึ่งราคาสินค้าต่างๆ ในปีนี้นั้น จากผลสำรวจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยพบว่า ราคาสินค้าในช่วงตรุษจีนปีนี้นั้น สูงขึ้นไปถึง65.4%เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าบรรยากาศในย่านตลาดเยาวราช ในการจับจ่ายใช้สอยจะยังคงดูคึกคักก็ตาม แต่ในส่วนของราคาสินค้าที่ปรับสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผลไม้ รวมไปถึงอาหารประเภทเนื้อสัตว์ต่างๆ นั้น ก็ส่งผลกระทบให้ประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า ข้าวของราคาแพง จนต้องลดปริมาณการซื้อลงกว่าปีที่ผ่านมาถึง20%-30%เลยทีเดียว
ก็ซื้อพวกผลไม้แล้วก็พวกขนมเข่งขนมเทียน แล้วก็พวกขนมพวกถ้วยฟูอะไรพวกนี้นะคะ
แล้วราคาสินค้านี่คือสูงขึ้นกว่าปกติจากปีที่ผ่านมาบ้างไหม
มันก็แพงขึ้นแพงขึ้นทุกปีนะคะ
มีประเภทอะไรบ้างคะที่สูง
เนี่ยอย่างผลไม้ปีนี้ก็แพงขึ้นแล้วอย่างพวกขนมถ้วยฟูพวกนี้พวกแพงขึ้นมากแล้วเป็ดไก่เนี่ยแพงขึ้นมากเลย อย่างเมื่อก่อนเนี่ยตัวหนึ่งสัก400ปีนี้ขึ้นมาเป็น500อย่างเงี้ย
แล้วลดปริมาณการซื้อลงบ้างไหมคะจากปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะลดลงเลยทันทีเลยเพราะของมันแพงขึ้น
ลดลงเยอะไหมคะถ้าคิดเป็นสัดส่วนตรงนี้
ก็ ประมาณสัก20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคืออย่างเมื่อก่อนเราจะซื้อมันก็ลดไปอีกสัก20-30%จากของที่เราเคยซื้อนะคะ ค่ะ
ทางด้านแม่ค้าพ่อค้าเองก็มีการปรับขึ้นราคาสินค้าในช่วงเทศกาลตรุษจีน เนื่องมาจากต้นทุนมีการปรับสูงขึ้นเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นไก่ที่จากเดิมราคา 300 ถึง 350 บาทต่อตัว ปรับขึ้นเป็น 400 ถึง 500 บาทต่อตัวเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทางด้านแม่ค้าพ่อค้าก็ยืนยันว่ายังคงมีประชาชนมาซื้อของกันอย่างหนาแน่นกว่าปีที่ผ่านมา
ปีนี้ค่ะ คนเดินคึกคักดี ปีที่แล้วก็ไม่เท่าไหร่ ปีนี้ก็โอเคค่ะ ราคาไก่ก่อนเทศกาลเราจะขายอยู่ที่ 300 350 บ้าง แต่ช่วงเทศกาลเราจะขายอยู่ที่ 400 450 แล้วก็ถึง 500 ค่ะ
แล้วในส่วนของผู้คนที่เขามาซื้ออย่างเงี้ยค่ะเขามีการสั่งจองล่วงหน้าหรืออะไรบ้างไหมคะ
ก็มีค่ะ สั่งจองล่วงหน้า เพราะว่ากว่าแบบว่ามาแล้วมันไม่ได้อย่างนี้ค่ะ เขาก็ต้องสั่งไว้แล้วก็มาเอาพรุ่งนี้อย่างนี้ไงค่ะ
แล้วตรงนี้คือเราได้มีการแบบเพิ่มปริมาณสินค้าจากปีที่แล้วมากไหม
เพิ่มค่ะ เพิ่มขึ้นเยอะมากค่ะ
รวมไปถึงในส่วนของทองคำก็ถือเป็นสินค้าอีกประเภทหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของตลาดย่านเยาวราชแห่งนี้ โดยประชาชนก็มักจะซื้อหาทองคำเพื่อไปเป็นแต๊ะเอียอีกด้วย เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาถือว่าตลาดทองคำนั้นคึกคัก โดยเฉพาะในส่วนของทองรูปพรรณจะขายดีขึ้น และมีประชาชนนั้นซื้อทองคำเพิ่มขึ้นถึง20%เลยทีเดียว
ก็คาดการณ์ว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ เท่าที่สังเกตปีใหม่ที่ผ่านมานี่ เรื่องจากว่าปีใหม่นี่ราคาทองช่วงนี้ก็เริ่มลดลงมานะครับ แต่ก็ทำให้มันรู้สึกจะคึกคักกว่ามีคนมาซื้อทองรูปพรรณ มากกว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ บังเอิญช่วงนี้ตรุษจีนเพราะว่าปีนี้ตรุษจีนกับปีใหม่มันอยู่ในเดือนมกรานะครับที่ใกล้ๆกัน รู้สถิติแล้วรู้ว่า ปีนี้น่าจะดีขึ้นพอสังเกตว่าจากปีใหม่ที่ผ่านมาทองรูปพรรณจะขายดีขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี่คำนวณจาก น่าจะประมาณ10 กว่า 20% เพราะปกติ จากเงียบเหงามันจะซบเซารูปพรรณนะช่วงก่อนปีใหม่นะครับราคาลดลงมาบาทหนึ่ง พันกว่า 2,000 เยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนี่นะครับก็ยังแพงขึ้นมาเยอะ
อีกทั้งในปีมังกร ซึ่งถือเป็นปีมหามงคลนี้ ทางร้านทองต่างๆ ต่างก็มีผลิตภัณฑ์ไฮไลท์ที่มาจำหน่ายในวันตรุษจีนเช่นกัน อย่างห้างขายทองจินฮั่วเฮงแห่งนี้ ก็จะมีทองคำแท่งสลักลวดลายมังกร มีทั้งน้ำหนัก 5-10 บาทจำหน่าย ในราคาตามราคาทองคำปกติ ทั้งนี้ก็จะทำการเปิดจำหน่ายในวันที่ 23 มกราคมนี้แล้ว
มีครับส่วนจริงว่าแห่งของผมไม่มีทองให้แล้วเพราะปีนี้ปีมังกรทอง เมื่อไม่12 ปีจะมีครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นสิริมงคล คนจีนเขาก็ชอบอย่างมังกร สมัยก่อนฮ่องเต้ถึงจะใส่เสื้อป้ามังกรนะครับเพราะฉะนั้นนี่ปีมังกรก็มี ปีนี้ มีออกมาก็คือ ทองแท่งมังกรสวยมากนะครับแต่ตอนนี้ยังเก็บไว้ไม่ขายให้ขายวันจันทร์ เพราะว่าถ้าเปิดขายตอนนี้เดี๋ยววันจันทร์จะไม่มีของขายเขาถึงวันจริงๆจะไม่มีของขาย มีทองแท่ง5 บาทและ10 บาทแบ่งมังกรนะครับ จี้ก็มีจี้1 บาทที่สวยๆทำตัวมังกร เพราะว่าราคาก็ พอๆกันเนี่ยมันทองแท่งมันก็ราคาก็ไม่แพงอยู่นะครับ
นอกจากนี้นะคะ นอกจากในส่วนของการไหว้เทศกาลตรุษจีนในส่วนของการจับจ่ายใช้สอยแล้วนะคะ อย่างวัดมังกรกมลาวาสแห่งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่ประชาชนไม่ว่าจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ รวมไปถึงประชาชนทั่วไปนั้น ก็นิยมมาสักการะนะคะ ในวันเทศกาลตรุษจีนแห่งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งนะคะก็ ทั้งจะมาสักการะขอพรนะคะ รวมไปถึงเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงด้วยค่ะ วัดมังกรกมลาวาสหรือที่เรียกกันว่าวัดเล่งเน่ยยี่ที่ตั้งอยู่ในกลางเยาวราชแห่งนี้ ก็ถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งในวันตรุษจีนที่ประชาชนนิยมมาทำการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำการขอพร รวมไปถึงเพื่อเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงของคนที่เกิดปีมะโรง มะแม จอและฉลูอีกด้วย โดยบรรยากาศในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้นั้น ถือว่าคึกคักเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นปีมังกรที่เป็นสัญลักษณ์ของวัดแห่งนี้อีกด้วย นอกจากนี้คุณพิสิทธิ์ชนน นิวัฒนากุล กรรมการวัดมังกรกมลาวาส เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าในปีนี้ทางวัดมังกรจะมีพิธีสวดมนต์ข้ามปีแบบชาวจีน เพื่อเป็นการบูชาเทพเจ้าและสักการะเทพเจ้า โดยพิธีดังกล่าวจะเริ่มในเวลาประมาณ 22 นาฬิกาของวันที่ 22 มกราคม ซึ่งจะมีการเจริญพระพุทธมนต์และจะมีประชาชนเข้าร่วมบางส่วน โดยจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเศษๆหลังจากนั้นเวลาประมาณ 23 นาฬิกาจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธีได้ ถึงแม้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนอย่างนี้นะคะ ราคาสินค้านั้นจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แต่ประชาชนส่วนมากนั้น ก็ยังนิยมที่จะ ทำการไหว้สักการะในช่วงเทศกาลตรุษจีนกันอยู่นะคะ นอกจากนี้นะคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนของจีนหรือว่าปีใหม่ของจีนแบบนี้นะคะ ก็ยังมีสิ่งต่างๆพิเศษมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัดมังกรกมลาวาสนะคะ ที่จะมีการสวดมนต์ข้ามปีนะคะ จัดให้กับประชาชนนะคะ รวมไปถึงในส่วนของร้านทองคำต่างๆนะคะ ก็จะมีในส่วนของทองคำแท่งรูปมังกรนะคะ ถือว่าซึ่งเป็นไฮไลท์ในช่วงตรุษจีน ซึ่ง ก็จะเปิดขายในช่วงวันที่ 23 มกราคมนี้นะคะ ซึ่งประชาชนท่านใดสนใจนะคะ ก็มาซื้อเพื่อที่จะเป็นของที่ระลึกรวมไปถึงเพื่อที่เป็นของขวัญในวันตรุษจีนกันได้ค่ะ
นั่นแหละค่ะก็เป็นทีมงานของเราคุณอโนไทยสกุลทองนะคะก็ลงพื้นที่กันที่เยาวราชค่ะ